โอ้โห
อืม ปั๊บ ดีดี Golfjetsup ครับ มาทำอะไรกันครับวันนี้ ดูสิ เอาพี่ป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี Project ด้วยนะครับ
มาทำอะไรพี่วันนี้
วันนี้มาเป็นวันดีวันมงคลนะครับ มารับรถใหม่นะฮะ
มารับรถใหม่นะ
ใช่ครับ ก็คือน้อง XPeng คันนี้ครับ
คันนี้เลยเหรอพี่
ใช่ จริงๆตั้งชื่อไว้หลายชื่อมากเลย แต่ยังเลือกไม่ได้นะครับ
อ่า
มีตั้งแต่ ซูโม่นะครับแต่มาซูโม่มันญี่ปุ่น
ซูโม่ อ่าฮะ
เอ่ออยากให้ชื่อจินนี่ก็มันก็น่ารักไปนิดนึงนะครับมันเป็นยักษ์ในตะเกียงนะฮะที่แบบคอย
อืม
ขออะไรได้ทุกอย่างนะครับขอพรได้
อืม
แต่ก็ยังยัง ยังเลือกไม่ถูกว่าจะใช้ชื่ออะไรดี
นะ
อาจจะต้องให้ เอฟ ซี Project ช่วย ส่งชื่อมาแล้วกันนะครับ
อ่าตั้งชื่อให้รถพี่ป้อมหน่อย
อ่าชื่ออะไรดีขาวๆคันนี้แหละครับ
อ่า อ่า ของผม
บวมๆขาวๆคันนี้แหละครับ
กบยักษ์ เฮ้ของผมกบยักษ์
กบยักษ์อ่ะกบยักษ์นะครับ
พี่ป้อมเดี๋ยวอ่ะ
เทิร์นเทิร์นเลยไหม
ฮะ
เทิร์นเลยไหม
ทำไมนะ
เทิร์นเลยหรือเปล่าเออ
turn เลยเหรอจะให้เป็น
เทิร์น
XPeng เลยเหรอ
เออเทิร์นเลย
โอ้ย พี่พี่มีสปอนเซอร์ไหมเนี่ย XPeng สนับสนุนไหมเนี่ย
อ๋อ
เออ
ไม่มีครับ
เฮ้ย เผื่อเผื่อผู้บริหาร XPeng เขามาดู
อ๋อใช่ครับ
นะ เออ
แต่เขาซื้อไปแล้วอ่ะส่วนลดไม่ได้แล้วนี่
สามารถ อ๋อ ไม่เป็นไร ก็เราก็สามารถทำคอนเทนต์เอา XPeng ไปตีกอล์ฟไปเที่ยวไหนได้ไง
อ๋อ ใช่
โปรเจกต์ก็ได้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนๆก็
อืม
จะขายกันแล้วเราก็ขายเขาเลยนะครับ
นะ
XPeng รามคำแหงนะครับเป็น
นี่ครับ
ศูนย์ใหญ่ของ XPeng Thailand ครับ
อืม อืม
ด้านหลังก็จะเป็นทั้งตัว ซ่อมบำรุงนะครับทั้งตัวสต็อก
อืม
รถของเขานะ
อ๋อ โอเคเลยนะ
ใช่
นี่เราดูรีวิวรถ XPeng มานานมากนะ มานอนบ้านพี่ป้อมนี่ดูจนแบบผมอยากได้แล้วเนี่ย
ดูจน <laughs> เอ็กซ์ ไนน์ ครับ เอ็กซ์ไนน์
เอ็กซ์ไนน์
ใช่ครับ
อ่า
ไปดูไหมไปดูไหมไปดูรถไหม
ได้ไปไปดูข้างในครับ ไป เจอตัวแล้วครับ นี่ รถพี่ป้อมนะ คันใหม่ สวยงาม ชาร์จแบตเรียบร้อย โอ้โห
นอกจากจะเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของบ้านนะครับ
ครับ
ก็ เราก็เดินทางไกลเยอะเป็นห่วงรถ เพราะว่าเวลาเดินทางไกลผมชอบไปสอนที่ลพบุรีบ่อย สิ่งที่มันจะต้องติดเพิ่มนะครับไม่ใช่ฟิล์มกรองแสง
ไม่ใช่ฟิล์มกรองแสง มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ
นี่ครับอันนี้ครับ
อ้าว
อันนี้เลย
Auto Skin
ใช่ครับ เพียงแค่คุณมีสติ๊กเกอร์อันนี้ ก็กันรอยกันหินได้แล้วนะครับ
อืม อ้าวอันนี้เองเหรอพี่
ใช่ครับ
อันเดียวเลย
ใช่ ไม่ใช่สิแหม มันเป็นฟิล์มนะเป็นฟิล์มติดกันรอยนะครับ
อืม อ๋อนี่อ่าฟิล์มกันรอยนะครับของพี่โบ๊ทนะ
ใช่ครับของของคุณโบ๊ท
อ่า Auto Skin นะครับ
นะครับ ก็มีคันนี้ก็หายห่วงเพราะว่าคันที่แล้วครับที่ผมใช้วอลโว่อะ
อืม
นะครับใช้วอลโว่ก็ไปติด Auto Skin เหมือนกัน ขับรถเนี่ยช่วงสระบุรีเนี่ย หินดีดประจำนะครับก็
อืม
รอดมาได้หลายหลายรอบแล้วนะครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้สุดยอดจริงนะครับนวัตกรรมของฟิล์มกันรอยรถเขาเนี่ยสุดยอดจริง
เออ จริงๆอย่างนี้รถผมก็น่าจะไปติดนะพี่นะ
มันต้องเรียก
หรือว่ามันจริงๆมันต้องติดตั้งแต่ใหม่เลยถ้าเป็นไปได้
เป็นไปได้เนี่ยออกปุ๊บติดปั๊บเลยเนี่ยดีกว่า
อ่า มันก็ไม่มีรอยเลยไง
นะครับ มันก็จะไม่มีรอยเลย แล้วก็วอลโว่ผมเนี่ยผมบอกนะว่าผมขายไปเนี่ยได้ราคาดีด้วยแล้วก็ขายได้เร็ว
อ๋อ
เพราะว่าคนเดินมาปุ๊บเห็นยันตัวนี้ติดอยู่
อืม อ่า
ซื้อเลย เพราะเขารู้ว่าเราไม่ได้แบบไปทำสีไปทำไปชนอะไรมาแน่นอน
อืม ครับครับ
นะครับฟิล์มติดครบหมด
อืมนี่ Auto Skin นะครับ
ใช่ครับ
สวยป่ะพี่
ไม่ได้ไหม
ใช้ได้ นี่ X เผิง ใครที่สนใจอยู่ก็ แนะนำนะดูรีวิวมาเยอะ นี่ให้ยางมิชลิน Pilot Sport ด้วย เฮ้ยยางเดียวผมมีว่ะพี่ เฮ้ย
ยี่สิบ
ยังไงวะเนี่ย
ยางดีแต่ว่าขับไปก็
เออ
เส้นละหมื่นเจ็ดนะครับ
อ่า
เส้นละหมื่นเจ็ด
อืม นะเดี๋ยวค่อยเบิกเลิกทีเดียวอืม โอ้วันนี้เลิกของพี่ป้อมออกรถนะครับเก้าโมงเก้านาทีนะครับ นี่ โปรเจกต์เพิ่งกลับมาจากจันทบุรีนะครับไปทำกอล์ฟคลินิกให้โปรหนึ่งที่โปรหนึ่งกอล์ฟเซ็นเตอร์นะครับ สนุกมากนะ
โอ้โห โอ้โหเซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์ฮะน้องแก้วเออ
โอ้ขอบคุณครับ ทำไมต้องให้ด้วยในเมื่อก็ช่วยกันจ่ายค่ารถอยู่ดี
เอา อ๋อ วันดีๆครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าเก้าธันวาอ่าเลิกคือเก้าโมงเก้านาทีนะ ขณะนี้เวลาประมาณแปดโมงสี่สิบนะครับโอ้รักกันรักกันรักกันอืม
ถ่ายรูปก่อน
ว้าว มาแล้ว
โอ้พี่เต้า
ดูดีกว่าพี่ เวลาพี่ถ่ายกับรถแล้วดูแบบ แหม
มีราศีนะ
มาดดีมาดดี ไหนแก้วเข้าไปหน่อยดิขอขอเก็บภาพไว้หน่อย ไอ้ยะ ไอ้ยะ เออ มาดูรถโปรป้อมหน่อย นี่รถโปรป้อมคันใหม่ครับ XPeng จี ซิกซ์ โอ้ กว้างมาก นี่ดูด้านหน้าหน่อย โอ้ ระบบดีนะ จากการที่ดู รีวิวใน YouTube นะ ฉลาดจัดเลยคันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ลูกคือผู้ควบคุมดูแลรถคันนี้ ขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ย่านางช่วยคุ้มครองให้ลูกเดินทางปลอดภัย ไม่มีอุบัติเหตุโพยภัย ตลอดถึงเพศภัย ผู้คิดร้ายทั้งปวง ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ลูก ครอบครัวและบุคคลที่ลูกรักใคร่ทุกคน ลูกสัญญาว่าจะดูแล ยวดยานคันนี้ให้ดีที่สุด สาธุ
สาธุ โปรเจกต์ยังขาดสปอนเซอร์ที่จะขับเคลื่อนช่อง YouTube นี้ให้มันไปได้ไกลขึ้นอีกนะครับนะต้องฝากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ เฮ้ย
อืม
ผมมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ
ใช่
นั่นเนี่ย standard แล้วถ้าสปอร์ตอะพี่เสียงมันดูดูเข้มขลังไหมที่พี่กดสปอร์ตเมื่อกี้ อันน่ะ ไอ้ยะ ห้าร้อยสิบกิโล เฮ้ยพี่
นี่มี racing นะ
วิ่งไกลกว่าผมอีกอะ มี racing ด้วยเหรอ
มีสปอร์ตแล้วมี racing ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ไอ้ยะ
แต่อยากอยากเป็นภาษาอังกฤษจังเลย
เอาเว้ย ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ เก้าโมงเก้านาทีครับ อ่า น้องหมีขาว นี่เคลื่อนตัวเรียบร้อยแล้วครับ เฮงเฮงครับพี่ป้อม เฮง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 ครับ อืม ไม่น่าเชื่อนะวันนี้มาออกรถเป็นวันดีๆนะฮะ ได้คุยงานโปรเจกต์สำคัญนะ เดี๋ยวรอชมกันว่า จะทำอะไรร่วมกันนะครับ วันดีกรีเซ็นเตอร์กับ Golfjetsup แล้วพ่วงด้วยแฟร์เวย์โฮมด้วย เดี๋ยวดู อืม นี่ อ่ะ ไปแล้ว นี่ <laughs> โอ้ สวยครับ สวยงาม สวยงาม ไปแล้ว นี่ แหม ดูดีดูดีครับ เจ้าหมีขาว เออ ยินดีด้วยครับพี่ป้อม
ขอบคุณคร
แหมขัอให้เฮงๆ
บ โปรเจกต์ครับ
พาน้องหมีขาวไปทำงาน ได้แบบ เฮงๆรวยๆเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอโปรเจกต์ใหม่นะครับที่ทำร่วมกัน
โปรเจกต์ใหม่
นะครับหลายๆคนนะครับวันนี้วันดีมันเลิกดีนะครับคิดอะไรดีๆได้เยอะเลย
โอเค ได้ครับ นี้น้องเช็คกำลัง แนะนำโปรป้อมนะครับเกี่ยวกับระบบของ XPeng จี ซิก นะครับ ท่านที่สนใจ รถ นะ XPeng ก็ติดต่อนี่ตามที่โปรเจกต์แปะลิงก์ไว้นี่นะอ่าทักไลน์ไปได้เลย
ได้เลยครับ
นะครับที่รามคำแหงนะ
โอเคเดี๋ยวอันนี้เป็นเอ่อเป็น
อ่า
เปลี่ยนเป็น พี เอส ไอได้ไหมครับ
ศูนย์ใหญ่ เลยนะนี้ XPeng Thailand
ออโต้โฮอยู่ผมต้องกด
โปรป้อมจะขับไปส่งโปรเจกต์ที่รถนะฮะ อืม
ระดับแบบ Exclusive นะครับผู้บริหารขอขอวนไกลได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับข้างหลัง
นี่
ข้างหลังมันมีวนออกมาตรงนี้อ๋อไม่ได้นี่
อ่าจะมีวนออกมาช่องนี้ครับ
น้องอะไรนะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหนึ่งรอบนะโปรเจกต์
ที่บอกว่า
น้องเช็คนี่เป็นคนราชบุรีเหมือนกันนะ เรียนสารสิทธิ์
สารสิทธิวิทยาลัยครับ
อ่า
อ๋อเสียงมันจะมีเสียงวู
เขาบอกว่า ถ้าออกรถนี่เดี๋ยวเขาไปส่งถึงบ้านเลย
ใช่ครับส่งถึง
หน้าบ้านเลยครับ
อืมนะแม่ครับถ้าแม่ดูฟังไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาแม่ไปเทสนะครับ
บ้านเลยครับส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ
แต่ถ้าแม่ชอบจะมาออกที่นี่ดีกว่านะ
ครับผมเดี๋ยวผมดูแลถึงที่เลยครับ
อ่า อ่าน้องเช็คดูแลอย่างดีฮะ
งั้นไหนๆก็มาแล้วโปรเจกต์ให้
นะ
เอฟ ซี เขาเห็นหน่อยว่าอันนี้คือส่วนของอะไรครับด้านด้านหน้าเราเนี่ย
อันนี้จะเป็นศูนย์ซ่อม service สำนักงานใหญ่เลยครับผม
อืมที่รามคำแหงคือสำนักงานเนี่ยโอ้โหใหญ่อะ
ใช่ ใช่จะเป็นพื้นที่ด้านหลังเลยครับผม
โอ้โหลึกไปนู่นเลยอะดูดิ
อ๋อข้างหลังเป็นที่สต็อกรถอีกใช่
นู่นน่ะ
ใช่ครับผม
ไหมครับ
โอ้โห
อ่ะเราวน
ผมว่าถ้าผู้บริหาร XPeng ตีกอล์ฟสักคนนะผมว่าต้องมานะ มาเป็นสปอนเซอร์ช่องโปรเจกต์ดีกว่า Golfjetsup แน่
<laughs> อันนี้คืออันนี้คืออะไร
เฮ้ย ปายาเฉย
ซ้ายมือ
ตัวนี้จะเป็น Auto Smart ครับอย่างที่เช็คบอกว่า
อ๋อติด
มี
นี่
ฟิล์มติดอะไรได้เลย
ส่วนอ่าติดฟิล์มติดอะไร
อ๋อติดฟิล์มที่นี่จบๆเลย
คือด้วยความที่รถไฟฟ้าครับผมไม่ลูกค้าไม่ต้องแบบ
โอ
ยกรถไปยก้รถมาเซลล์คือดูได้ได้หมดเลยอะไร
ว้าว
ครับ
อย่างเงี้ย
ติดฟิล์มกระจกแล้วก็ฟิล์มกันรอยด้วย ใช่ไหมฮะเห็นมีเห็นมีอยู่
ครับ ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ลองไปที่มันกึกกักกึกกัก
นี่
อ่ะ
พื้นนะ
ลองโชว์ก่อนพี่
นี่ครับจะเป็นที่
เนี่ย
เฮ้ย
ถอยจอดอัตโนมัติ
อ๋อถอยจอดอ่ะลองลองเลยไหมโปรเจกต์ลองเลยไหมลองเลยไหม
อ่าลองลองอ่าลองเลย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 
อ่ะลองอันนี้
ลองเลยลองเลย
แล้วก็กด
อันนี้อ่ะ
ที่กดสตาร์ทออโต้
แล้วกดสตาร์ท ผมก็ปล่อยเบรก
แล้วก็ปล่อยเบรกครับผม
เฮ้ย เอาแล้วไง
ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ
เอาไว้ทำอะไรนะอ่ะอ่ะโอเค
ครับ
ลองดูซิซิตี้ข้างหลังจะรอดไหม
อ่ะดูดูดูพวงมาลัยดูพวงมาลัยนี่ไปเองแล้ว
ขาก็ไม่ได้แตะนะครับ
โอเค
เขาก็จะถอยให้นะครับ แล้วก็จะเข้าเกียร์
โอ้โห
P อัตโนมัติเลย
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
พีด้วย
ใช่ครับ
เรียบร้อยครับโอ้
เข้าเกียร์ P อัตโนมัติ
ผมลงได้เลยดิถ้างั้นนะ
โหตายแล้ว
ใช่ ลงได้เลยครับ ลงได้เลยปุ๊บ แล้วก็กดล็อกรถจบเลยครับ
ดับเครื่องเองเลยอัตโนมัติ
ใช่ อัตโนมัติครับ
อ๋อ
ไม่ยุ่งยากครับ
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยแม่ถ้าคันนี้นะขับไป
Parallel แบบข้างๆก็ได้ครับผมเขา
จันทบุรีนะสบายเลยแม่
อ๋อพาเร็วก็ได้
จะออก ออกมาจากช่อง Parallel
ครับ
ป้ายยาแม่ตัวเองนี่แหละเพราะตัวเพราะเราอยากได้เออเอาไปครับเนี่ยจอดเรียบร้อยแล้ว
<chuckles>
เอ็กซ์ ไนน์ ครับโปรเจกต์ไปได้ทั้งครอบครัวเลย
ต้องเอ็กซ์ไนน์อ่ะพี่
เอ็กซ์ ไนน์ ใช่
เฮ้ยไอ เอ็กซ์ ไนน์ ที่เราดูที่ไอถุงก๊อปปะ
ใช่ที่มันพับเบาะเรียบ
เอาแล้วไง
ครับ
เรียบเลยอะ
โอ้โห
เอ็กซ์ ไนน์ ก็จะล้ำไปกว่านี้อีกครับผม มันจะ
สุดจริง
หลังกว่านี้ด้วย
ครับผม ช่วงล่างนี่คือปรับรอระยะทางข้างหน้าเลย
อือหือ
มันจะมีเรดาร์คอยจับพื้นผิวถนน
ฮะ
แล้วก็ปรับช่วงล่างเนี่ย ช่วงล่างเป็นถุงลม
อ๋อเหรอครับ
มันก็จะรอเลยครับ
อ๋อ
มันก็จะนุ่มมากครับผม
อืม
ไม่ไม่รู้สึกเลย
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าเราไปข้างๆมันก็จะเห็น auto park ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ลองกด
นี่พี่จอดนี่เลยว่ะพี่ลองจอดไหมจอดได้ปะตรงนี้
อ๋อต้องกดต้องกด
จอดได้ครับ
แคบสัตว์
โอเค
ลอง ลองดูครับลอง
อ๋อนี่เขาพีเห็นละนี่นี่นี่เห็นละเห็นละนี่นี่เป้าหมาย
เอาจริงเหรอ
เป้าหมายจะจอดข้างรถโปรเจกต์นะนี่
อันนี้ test ประกันรถเลยนะครับ <laughs> เชี่ยตื่นเต้นอยู่นะเนี่ยมันแคบมากเลยนะครับเนี่ย
อ่า ไปประกันรถ โอเคครับอ่า
ครับ แต่ถ้าเกิดพี่ไม่มั่นใจ พี่สามารถเหยียบเบรกได้ทุกเมื่อ ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับ แต่มันก็ถามว่าเราโอเคไหมที่จะให้จอดตรงนี้ อะไรเงี้ย จะให้เดินดำเนินการต่อไหม อะไรเงี้ยครับ
นี่โปรป้อมไม่ได้จับอะไรเลยนะ
โมเดล Y นะครับ
ไปเองเลยนะ
เฮ้ยมันไม่โดนนะครับเนี่ย
มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย เออ เชี่ย
เฮ้ย
ไม่โดนจริงว่ะเจ๊
ไม่โดนว่ะ
ไม่โดนครับ มันจะคืนล้อให้คืนมาใหม่
ทำไมต้องมา test อะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมเราต้องพีชีพอะไรกันขนาดนี้วะพี่
<laughs>
ผมว่าไม่ใช่เวลานะเออ
ไม่โดนจริงว่ะเจ๊ เอ้ยเสาหลัง
เออว่ะ
เสาหลังก็ไม่โดน
เฮ้ย
ใช่
เอาจริงดิ
แต่เนี้ยมันมันรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีเสา มันก็จะแบบดูแล้วเห็นไหมเห็นไหมแคบมีเสานี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออยู่ที่เราเองเลย
โอ้ยแต่แก้มซ้ายผมเนี่ยพี่ป้อมนิดเดียวเมื่อกี้ โอ้โหเราจะต้องมาทดลองกันนะนี่
โอเคเอาเบื้องหน้าหน่อยจะลงกันไม่ได้
อืมโอเคครับพี่
ขออนุญาตจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับได้ไหม
ได้ครับ
ของจริง โอเคอ่ายินดีกับโปป้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่าน้องหมีขาวนี่
ผมจะตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วสีขาว
อย่าลืม อ่าตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วหมีขาว
เดี๋ยวไปหาชื่อจีน
อ่าไปหาชื่อจีนอ๋อโอเคครับอ่า
หาชื่อจีนก่อน ครับ
เจอกันครับ Golfjetsup ครับบาย